กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวเราเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีอีกครั้งนะครับมาเจอกับพี่ประโยชน์นะครับวันนี้พี่ประโยชน์ก็พาผมกลับมาที่สวนของพี่ต้อมอีกครั้งหนึ่งพี่ต้อมสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่เอก
ครับ
สวัสดี
ด้วยนะครับสวัสดีครับนักวิชาการของเรานะครับหลังจากครั้งที่ผ่านมาปัญหาเกิดขึ้นกับทางสวนทุเรียนของพี่ต้อมโรครากเน่าโคนเน่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
นะครับเราย้อนกลับไปสภาพตอนนั้นที่มาประมาณเดือนหนึ่งได้หรือไม่ก็เดือนหนึ่งนิดๆแหละประมาณนั้น
อืม ก็ เออครับ ประมาณนั้นนะครับ หลังหลังสง
นะครับ
ก่อน ก่อนสงกรานต์หน่อย
อืมอาการมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ต้อมครับตอนนั้น
ก็มันคือมันอาการมันเป็นมาตั้งแต่ปลายฝนเมื่อปีที่แล้วอยู่แล้ว
ครับ
ๆ อืม
อันนี้ว่าแผลมันน่ะช่วงแรกมันน่าจะแห้งไง
อืมอืม
อืม
คือมันไม่แห้ง
อืม
ก็ขูดเจาะทิ้งไปเรื่อยมันก็ลามไปเรื่อยทีนิดทีหน่อยทีละนิดทีละหน่อย
อืม
อืม
ก็คือก็ต้องทายาตามที่ว่า
อืม
แขกที่รู้อ่ะ
ครับ อืมนะฮะคือตอนนั้นคือปัญหามันเกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็ความรุนแรงเรามาครั้งที่แล้วความรุนแรงแค่ไหนครับพี่เอกครับ
ก็ตอนนั้นอาการค่อนข้างหนัก
ครับ อืม
เอ่อ เรียกว่าตอนนั้นพี่ ถ้าจำผิดพี่ต้อมขุดลงไปยังเห็นเลยว่าอาการเนี่ยมันเน่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อ่าใช่
อืม
แต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ
อืม
ครับ
อาการมันเน่าแบบทรงตัว
คือ
อ่า
อ๋อ
ทรงตัว
ตอนนี้ทรงตัวแต่บางทีเราต้องระวังเพราะว่าช่วงนี้ใกล้หน้าฝนแล้ว
อืม
อืม
ฝนจะตกชุก
ถ้า
ครับ
และไอเชื้อตัวนี้เนี่ย
ครับ
ชอบ
ใช่ครับ
ชอบไอ้พวกอากาศชื้นเนี่ยชอบจังเลยฝน
เออ
ใช่ครับ
เนี่ยชอบจังเลยนะครับในครั้งที่ผ่านมาพี่เอกแก้ไขอย่างไรบ้าง
อืม
อัน อันดับแรกเลยก็ถามพี่ต้อมก่อนว่าวัดใจเลยว่าว่าจะไม่บำรุงลูก อ่า พี่ต้อมก็ตัดสินใจเลยว่างดการใช้ปุ๋ยเคมี
ใช่ คือ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
แล้วพอคราวที่แล้วเรามาตรวจดินก็อย่างที่พบกันว่ามันเป็นกรด
ครับ
พี เอชห้า
อืม อืมอืม
นะครับซึ่งตอนนี้เราได้ใส่ตัวป้องกัน เอ่อ เชื้อโรครากเน่าโคนเน่าในตัวอินทรีย์วัตถุชีวภาพตัวนี้ไปแล้ว
ครับ
เนี่ย
อืม
ซึ่งผลก็อย่างที่เห็นนะครับ
อืม
ว่าดินเนี่ยสภาพพี่ต้อมบอกว่าดีขึ้น
ตรงนี้เลย
ดีขึ้น
น่าสภาพ
คือ
ผม
แตกต่างเลยว่างั้นเถอะ
ถ้าสำหรับผมแล้วที่ผ่านมาก็ที่ใช้ไปสองครั้งเนี่ยผมว่ามันเร็วมากนะ
อืม
ผมให้ไปถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะดิเนี่ย
อ๋อ ให้คะแนน
อืม
ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือให้ความรู้สึกเลยนะจากตัวเองเลยนะ
จากจริงๆ
อืม
ผ่านมาประมาณ
ผมยังชอบเลยผมคือสวนที่ว่าผูกพวกกันที่เขามาดูเนี่ยแล้วโอ้โหทุกคนแหละดินจะ
อืมคือที่แน่ๆมั่นใจได้เลยเรื่องของดินดีขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
ดีขึ้นดีขึ้น
คือคือผิดหูผิดตาไปเลยอะ
อืม นะฮะก่อนมาถึงก่อนที่จะถ่ายทำผมเห็นพี่ประโยชน์เดินไปคุยดินไปเรื่อยเลยพี่ประโยชน์ดูอะไร
อืม เอออืม คือ ดินมันขี้ไส้เดือนอะ ขุยไส้เดือนอะ ขึ้นมาเต็มหมดเลยนะ มันเกยเกย
อืม
เกยขึ้นมาบนรากเลยอะรากทุ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเป็น เป็นเพราะว่าพี่ต้อม เอ่อ เรียกว่าจงใจว่าอยากจะรักษาต้นเอาไว้นะครับก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบำรุง
อืม
ครับลูกชุดหลังนี่ผมไม่ได้ใส่เลย
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าทีแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก่อนจะตัดทุเรียนอ่าเดือนสามพี่ต้อมตัดสินใจเลยว่าหยุด
อืม
อืม อืม
เพราะว่าตัวตัวปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเป็นกุญแจทำให้เรียกว่าบำรุงต้นบำรุงเชื้อสาเหตุเป็นโรคเน่ารากเน่าโคนเน่าเนี่ย
อืม
ยิ่งรุนแรงยิ่งขึ้น
อ
ตัดืตัดต้นตอก่อนนะครับเพราะว่าจะสังเกตเลยว่าสวนทั่วไปถ้าไม่ใส่เคมีก็ฉีดยาฆ่าหญ้า
ม ครับ ครับ
ซึ่งเป็นกรดทั้งนั้น
อ่า
และไอ้โรคนี้ชอบดินกรด
อืม อ๋อ
อันอันดับแรกเลยเราต้องหยุดหยุดก่อนเรื่องนี้เลย
อืม
คือการตัดวงจรของมันก่อน
ใช่ครับ
อืม
คือหลายคนมีความคิดเข้าใจว่า โอ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเราอัดเคมีเพิ่มไปดีกว่า เพราะว่า
เอาไม่ไม่
พอมันเป็นลูกเออมีลูกก็ต้องบำรุงลูกอยู่
จะได้แบบเออ เออ อย่างนั้นคนคิดอย่างนั้นอะจริงแล้วคือผิด
เออ
คือ
ก็ก็ก็อย่างที่พี่ต้อมบอกผมพี่ต้อมวันนั้นพูดประโยชน์เด็ดมากเลยที่ที่ที่ถามกันว่าจะบำรุงชุดนี้ชุดสุดท้ายหรือว่าจะเก็บต้นเอาไว้พี่ต้อม
มันนี่
เออ
ตัดใจเลย
อืม
อืม
นะครับก็คือเรียกว่าเก็บต้นเอาไว้ถ้าถ้าใส่เคมีอาจจะได้แค่บำรุงชุดสุดท้าย
อืม
นี่เลย
อ๋อ คือพี่ต้อมตอนนั้นคือตัดสินใจเลย
ตัดสินใจ
ว่า ว่าจะเก็บต้นไว้
ก็คือคือจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีคือได้ชุดแรกไปบ้างแล้วไงชุดหลังผมก็คือจะจะทดลองปุ๋ยตัวนี้ด้วย
อ่าฮะ อืม
ว่าลูกมันจะใหญ่โตเหมือนเท่าปุ๋ยเคมีไหม
เออ
อืม อืม
แต่ว่าคุณภาพมันพอกันแต่ผมว่ามัน มันมีประโยชน์ตรงมากกว่าละคือดินเรา
อืม
เปลี่ยน
ได้เต็มร้อย
อ่าดินด้วยป้องกันโรคด้วย
อืม
นะครับ
แล้วการการพัฒนาลูกเป็นไงฮะใกล้เคียงกับเคมีเลยใช่ไหม
ก็ อืมปกติเลยใกล้เคียงกันเหมือนกันเลย
ปกติ
คือเหมือนเดิม
ปกติเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของทุเรียนชักน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะกับทุเรียนต้นนี้ที่มันมีปัญหารากเน่าโคนเน่าในเกษตรกรนั่นเอง
ครับ
จะเป็นอย่างไรฮะเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด